ตรงกระเดื่องนะฮะ กระเดื่องเนี่ยมันจะ ลักษณะ คือมันจะทำงานอย่างนี้กลไกมันอย่างนี้ มันต้องดันฝั่งนี้ เพื่อที่จะให้ตัวนี้เปิดล็อก แล้วไอ้เจ้าเนี่ย เวลาเราหมุนอะ ปกติกุญแจมันจะอยู่อย่างนี้ แล้วขันมันจะบิดอย่างนี้ พอบิดปั๊บ มันก็จะไปดันเนี่ยให้ปลดล็อกคือมันเลยดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ที่จะดัน ให้แล้วมันปลดล็อกได้มันเลยมีการติดขัดขึ้นมา สำหรับปัญหาของผมก็คือน็อต เจ้านี่นี่ จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่งหล่นหายทำให้เวลาขันเนี่ยเฟรมข้างๆมันจะดันตลอด ผมก็เพิ่งรู้ พอตอนนี้ มีปัญหาก็คือ อันนี้ก็คือไม่ต้องถอดนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยแต่ผมดึงเลย แล้วก็มันจะมี แหวนรองนี่หนึ่งอัน นี่แหวนหนึ่งอันหนึ่งอันแล้วก็มีสลัก วิธีก็คือแหวนมันจะอยู่อย่างนี้ประกบอยู่ด้านหลังข้างหลัง แล้วก็เขี่ยๆมันก็ออก นี่พอหมุนเนี่ยจะเห็นว่าเฟรมมันจะกระเพื่อมครับจริงต้องขันน็อตนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนว่า เราต้องหาจังหวะนะจริงๆก็ส่องไฟ ใครมีไฟฉายก็ส่องไฟดู มันจะมีจังหวะ ให้หมุนไปอย่างเงี้ย แล้วก็งัดขึ้น ลองปิดให้ดู นี่นะมันผมใช้การงัดอย่างนี้นะจริงๆคือกลไกมันควรจะงัดอย่างนี้ซะมากกว่า เพราะฉะนั้นวิธี แก้ไขตอนนี้คือ ถ้าผมง่ายๆผมก็จะพยายามผูกเชือกแล้วก็ดึงออกมาเลย แต่ปัญหาจริงๆมันก็คงต้องรื้อเฟรมนี่ออก เพื่อดูแต่ของผมมันรื้อไม่ได้ผมก็จะ ลองหาจังหวะ ใส่ เข้าไปประกอบใหม่ๆแล้วก็บิดดูแล้วก็ หาจังหวะงัดครับวันนี้แค่นี้ครับครับ